สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดผู้ติดตามหรือว่าเพิ่ม follower ของ TikTok นะผมทำอย่างไรมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะผมเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูข่าวผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะเพื่อนๆกดสมัครใช้งานปุ่มเขียวตรงนี้ก่อนเลยนะผมคลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผม ที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ ถ้าเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยผมก็เลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะ บริการมีหลากหลายบริการเพื่อนเลือกเลยนะผมก็เลือกบริการที่เพื่อนสนใจถูกใจได้เลยอ่านคำอธิบายกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนเดี๋ยวเพิ่มยอดผู้ติดตามได้เลยนะ เป็นโปรไฟล์นี้นะผม copy นะผมแล้วก็วางลิงก์ได้เลยนะ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100ผู้ติดตามแล้วกันนะผมแล้วกดส่งได้เลยนะ เป็นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามาเราก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเนี่ยต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็จะเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์ก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะผมรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะสถานะก็บอกอยู่ด้านขวาตรงนี้เลยนะรอดำเนินการนะถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวก็เสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนๆเลยนะ อันนี้ส่วนของเมนู บริการนะผมจะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินเนาะจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code TrueMoney Wallet นะผมเดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะขึ้น QR code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆออกมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะผม หรือว่าเพื่อนจะติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ขออภัยนะผมปุ่มป้อมไอคอนไลน์ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปนะมันจะเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของผู้ติดตามที่ผมเพิ่มไปนะผมน่าจะทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมเราต้องขอไปเช็คดูก่อนนะครับ ก็มาตอนนี้26คนนะเดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะครับ ยังไม่เพิ่มนะว่ายังรออีกสักพักหนึ่งนะผมเพราะเว็บไซต์เขา run ตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ผู้ติดตามของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็รอไปนานมากนะผมไม่ถึง10นาทีเลยยอดผู้ติดตามก็ทยอยเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยนะผมจากเมื่อกี้20คนนะผมตอนนี้ก็เพิ่มเป็น120คนเลยทีเดียวนะผมถือว่ารวดเร็วตามที่สั่งเลยนะครับ ในส่วนสุดท้ายผมต้องขอฝากเว็บไซต์ SPESMM ให้เพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram นะผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมหากเพื่อนสนใจให้ใช้บริการแล้วสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ